กราบสวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ ใครที่มีเหรียญรวงข้าวนะครับ1 บาทไม่ใช่รวงข้าวนะเป็นรวงข้าวแต่ว่าเป็นวันอาหารโลกนะครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่าเหรียญ1 บาทรวงข้าวแล้วกันนี่วันอาหารโลกนะครับ World Food Day นะครับผม ความตรงนี้นะเป็นภาษาอังกฤษว่า World Food Day แปลว่าวันอาหารโลกนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะที่เป็นต้นข้าวรวงข้าวต้นสับปะรดอย่างนี้นะครับเหรียญนี้นะครับถูกผลิตในช่วงปี 2525 นะครับ เป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะครับผม นี่ ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับ ก็คือทุกคนทุกท่านนะครับ ทราบหรือเปล่านะครับว่าเขามี บล็อกนะครับที่มีการเล่นกันอีกบล็อกหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นเหรียญ ที่มีลักษณะผิววาวนะครับ ผิววาว หรือที่เขาเรียกกันว่าเหรียญขัดเงานั่นเองนะครับ ผิวของเหรียญขัดเงาเนี่ยมันจะวาวๆนะครับ วาวๆใสๆสวยๆนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับเป็นแบบนิกเกิลนะครับผมนิกเกิล นะครับนิกเกิลผิวจะไม่วาวนะไม่สวยนะครับ ให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ลองไปหาดูนะครับเผื่อไปเจอเหรียญเงาเงาวาวๆเนี่ย มูลค่าสูงถึง100,000เลยนะครับ สูงถึง100,000 บาทเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญขัดเงานะครับ เป็นบล็อกที่นักสะสมหลายๆท่านเนี่ยให้ราคาแพงนะครับ เนื่องจาก มันหายากนั่นเองนะครับ ก็ใครที่เจอเนี่ยโอกาสนะครับ โอกาสรวยมาถึงแล้วนะครับ รับซื้อจริงด้วยนะครับ สามารถติดต่อผม นะครับผ่านทาง LINE แอดที่หน้าช่อง หรือจะทิ้ง LINE แอดไว้ให้ผมแอดกลับไปก็ได้นะครับ แค่ท่านมีเหรียญ รวงข้าวนะครับ ที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ไม่ว่าจะ สภาพเก่าหรือใหม่ก็ขายได้นะครับ ขอให้เป็นเหรียญขัดเงาแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยเป็นเหรียญ1 บาทแบบนี้นะ ราคาเขาก็ยังไม่แพงนะครับ แต่ถือว่า เก็บสะสมได้นะครับ ในอนาคตนะครับ เก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ ดูกันนะครับ ผมสำหรับเหรียญนี้ ส่วนนะครับ ถ้าใครที่มีแบบเยอะๆเนี่ย มีแบบสวยๆมีแบบเป็นถุงๆเนี่ยอยากจะแบ่งขายให้ผมก็สามารถขายได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้ามีเหรียญ2เหรียญนะท่านเก็บไว้ดีกว่านะครับ เอาไว้สะสมในอนาคตนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ ใครที่ทราบแล้วนะครับ ว่าเรารับซื้อในส่วนของเหรียญรวงข้าวนะครับ ที่เป็น เนื้อ เรียกว่าผิวขัดเงาแล้วกันนะครับ ก็สามารถติดต่อผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้แล้วกันนะครับ หรือจะแอดไลน์ผ่านทางไลน์แอดหน้าช่องของผมนะครับ ซึ่งผมจะพิมพ์ไลน์แอดไว้ให้ที่หน้าช่องนะครับ กดเข้ามาดูได้เลยนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ